Okay, well done, well done.
Thank you.
Perfect, perfect. I'm I'm gonna give you.
Perfect English. คุณผู้ชมดูดิ มีอย่างนี้ด้วย โอเค cool. Are the example of my teenage life on that time. My name is Nui beartai from Thailand.
Nui Beartai
Yeah, from Thailand, not Taiwan.
From Thailand.
Yeah. Have you ever been? หลายคนจำสัมภาษณ์นี้ได้นะครับ เมื่อปลายปีที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์มิสเตอร์วิลสมิธซึ่งเป็นดาราฮอลลีวูดชั้นนำนะครับ ระดับโลกเอาว่าง่ายสคริปต์ทั้งหมดที่เตรียมไปเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เหตุผลเพราะว่าวิลสมิธก็เดินเข้ามาในห้องเร็วเกินกว่าที่คาดการไว้ เวลานัดหมายไว้ปรากฏเขาเข้ามาก่อน ผมตอนนั้นเผลออุทานออกมา you come so fast you come so fast แต่ the show must go on ผมก็ต้องสัมภาษณ์ทันทีนะครับ ในครั้งนั้นนะครับต้องยอมรับว่าผลตอบรับใต้คลิป ที่มีคนพูดถึงบทสัมภาษณ์นี้ก็บอกว่าเป็นภาษาอังกฤษจากปากคุณหนุ่ยที่ฟังง่ายดีนะเขาว่าอย่างนั้น แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นความสำเร็จนะครับ ก็ทำผมหน้าชาเหมือนกัน เมื่อพี่ชายแท้ๆของผม ซึ่งแน่นอนว่าเขาต้องหวังดีกับผมมากๆเนี่ยก็ได้โทรศัพท์กลับมา หลังจากเขาดูคลิปนี้จบลง แล้วเขาก็พูดกับผมตรงๆครับ หนุ่ย you ต้องไป reskill ภาษาอังกฤษของตัวเองทั้งหมดหนึ่งก็คือมันไม่ grand พอ มันดูไม่ professional สิ่งนี้ผมก็ใช้คำว่าเสีย self เหมือนกันนะครับ พอผมกลับไทยผมก็เลยเริ่มที่จะหาสิ่งที่น่าจะพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษที่มันจริงจังให้กับผมได้ ผมก็เลยเลือกแพลตฟอร์มออนไลน์นี้ครับ นี่คือ Globish เป็น EdTech เป็นบริษัท Tech Company นี่แหละ ที่สร้างเทคโนโลยีเพื่อการศึกษานะครับ เป็นการเรียนออนไลน์แบบตัวต่อตัว เป็น one on one ซึ่งสามารถจะสื่อสารตรง พอผมทดลองแล้วก็คือการซัดกับเจ้าของภาษาผ่านวิดีโอคอลนั่นแหละครับ ผมชอบมาก และผมก็ทำเรื่องนี้ด้วยประสบการณ์จริง ๆ ใช้ชั่วโมงจริง ๆ อุตสาหะกับมันจริง ๆ คลิปนี้จึงเป็นการรวมประสบการณ์อันยาวนานเหล่านั้นอยู่ในคลิปคลิปเดียว เพื่อถ่ายทอดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษแนวใหม่ ที่จะทำให้คุณผู้ชมสามารถจะพัฒนามันได้จริง ๆ ลองดูประสบการณ์นี้ของผมครับ Hello, you are John, right? The new sales assistant?
Yes, I am.
It's a pleasure to meet you. My name is Mary. I am sales representative here, and I believe that we are going to be co-workers.
It's a pleasure to meet you as well.
How has your first week been so far?
Not too bad. I mean, I'm still learning the ropes, but I'm really glad that everyone is so friendly and sociable here.
I know, right? It's make working so much easier. If I may ask, have you always wanted to work as sales for your profession? I admire your attitude.
Thank you.
Okay.
Your pronunciation is really good.
Wow, thank you.
Very easy to understand.
Yes.
Clear.
จากที่ผมได้เรียนครั้งแรกนี้นะครับ สิ่งแรกที่ผมชอบก็คือโค้ชฟาฮิมมาตรงเวลาแบบเป๊ะๆ ตามนัดไว้ทุกประการ ซึ่งการทักทายพูดคุยนี่ถือว่าเป็นกันเองนะครับ โดยการเรียนครั้งแรกเขาก็ให้เราแนะนำตัวแน่นอนว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นก็เข้าสู่บทเรียนที่ Globish เนี่ยจัดเตรียมไว้ให้ โดยระหว่างเรียนทางโค้ชฟาฮิมก็จะคอยจดคำที่เราใช้ผิด และคอยพูดแนะนำเรื่อยๆ อันนี้ผมยอมรับนะครับว่าโค้ชเอาใจใส่เราดีมากๆ เพราะว่าระหว่างเรียนเนี่ยเขาคอยให้กำลังใจแล้วก็entertain เราไปในตัวด้วย มีการส่งติ๊กเกอร์มาให้เราด้วยนะ โอ้โห ซื้อที่ไหนเนี่ย โอ้โห มีขายไหมเนี่ยติ๊กเกอร์ อยากส่งกลับให้โค้ชบ้าง จุดที่ผมชอบมากอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม เวลาคุณจะจองคลาสนะครับ คุณสามารถจะ เช่นผมจะพรุ่งนี้ ผมค้นหาโค้ชนี่ คุณดูนะว่าโค้ชที่มีรายนามอันมากมายเนี่ย ถ้าคุณอ่านซะหน่อย คุณจะรู้ว่าใครที่เหมาะกับคุณ เพราะเขาบอกหมดครับ อุปนิสัยอ่าอย่างโค้ชคนนี้บอกร่าเริงเข้ากับคนง่ายเป็นมิตรใช่ไหมลักษณะการสอนเป็นยังไง เขาเน้นเรื่องไวยากรณ์เขาเน้นการพูด บางคนบอกว่าเป็นคนดุ คนดุก็เขียนเลยนะ บางคนบอกจริงจังนะ มีความเป็นผู้ใหญ่พูดเร็วนะ อันนี้เหมาะกับนักเรียนที่ต้องการโค้ชจริงจัง และถ้าเรากดข้อมูลเข้าไปอีก เราจะรู้ความสนใจของเขา หลายครั้งเนี่ยเวลาเราจะ match แบบ one on one เนี่ย เราจะเรียนรู้ตัวต่อตัวเนี่ย เราก็อยากจะฝึกพูดกับคนที่เขาชอบอะไรเหมือนเรา อันนี้ดีมากๆนะครับ ซึ่งในมุมมองนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราดูโค้ชทั้งหมดนะ ผมเองเนี่ยประทับใจโค้ชฟาฮิมนะคนนี้เป็นใช่ว่าโค้ชคนแรก และผมก็ใช้เขาหลายครั้ง เพราะว่าเขาก็เขาก็เก่งจริงๆอ่ะที่จะสามารถ short note ในสิ่งที่ผมพูดผิดไว้ได้ เพราะผมอยากจะแก้ไวยากรณ์ ผมอยากจะแก้กระบวนการพูดให้ grand ขึ้น เขาโน้ตสิ่งนี้ในขณะที่ฟังผม และเขาก็บอกผมตรงๆ ผ่านช่องแชท และนอกจากนี้ยังมีการเรียนในคลาสพิเศษผ่านระบบ Globish Plus ซึ่งผู้เรียนสามารถจะจองคลาสสำหรับการเข้าเรียนได้ทุกวันวันละหนึ่งคลาส โดยภายในคลาสจะเป็นการเข้าไปเรียนแบบกลุ่มกับเพื่อนร่วมห้องชาวต่างชาติ ในหัวเรื่องที่เราสนใจนะครับ และนอกจากนี้ Globish Plus ยังมีระบบ e-learning ที่เรียกได้ว่าเป็นความแปลกใหม่ เปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนแบบเดิมๆไปเลย เพราะเราสามารถจะเลือกเรื่องราวที่เราสนใจจริงๆ จากเราเอง โดยเป็นเรื่องราวใหม่ๆนี่แหละครับ ถูกนำมาแปลงเป็นบทเรียน Interactive ที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้ความรู้ไปพร้อมๆกัน สิ่งที่ผมได้เรียนกับโค้ชฟาฮิมนะครับ โค้ชคนโปรดของผมมาหลายคลาสเนี่ยผมก็ได้เอามาใช้ทันทีเลย นี่คุณผู้ชมจำได้นะ งานนี้เพิ่งออกหมาดๆเลย ผมได้มีโอกาสร่วมงานกับ Mercedes-Benz นะครับ ด้วยการให้ผมเนี่ยไปสัมภาษณ์เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่กับ ซี อี โอ ประธาน Mercedes-Benz Thailand มิสเตอร์ Roland Folger คนนี้เป็นคนเยอรมันนะครับ แต่ว่าเติบโตในสหรัฐ แล้วก็พูดภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นไฟเลย ผมรู้สึกเลยว่า คลังคำผมผมใหญ่มากขึ้น และผมมีสำเนียงที่ไปกับเขาได้ดีขึ้น แต่ทั้งหมดนี้ผมก็ดูตัวเองแล้วก็ประเมินตลอดนะครับ ผมก็อยากเก่งกว่านี้อีก ฉะนั้นผมต้องใช้เวลาทุ่มเทกับโค้ชฟาฮิมมากขึ้นอีกครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบมาก ๆ นะครับ ก็คือการติดตามถามไถ่ ปกติแล้วผมก็มองว่าสถาบันสอนต่างๆเนี่ยก็คล้ายๆกับธุรกิจฟิตเนสแหละครับ คือเปิดการสมัครสมาชิกรายปีไว้ โดยเล่นกับความรู้สึกผู้คน ผู้คนส่วนใหญ่ฟิตออกกำลังกายจริงๆ สอง เดือน ฉะนั้นอีก สิบ เดือนกินเปล่าจ้า แต่ Globish เนี่ยสร้างแผนกที่ทำให้พวกเขาจนลงฮะ ความหมายคือมีทีม support ที่มีจิตใจที่ดีในการโทรมาถามไถ่ และผมเช็คแล้วไม่ใช่แค่ผมคนเดียว โทรตามทุกคนที่ทิ้งคลาสไป ต้องการให้กลับมาใช้กลับมาให้คุ้มกว่าเดิม กลับมาเรียนให้เก่งขึ้น อันนี้ถือว่า เอ ไอ ที่เก่งก็ไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้เท่ามนุษย์นะครับ และนอกจากคลาสเรียนภาษาของผู้ใหญ่แล้ว Globish ก็ยังมี Globish Kids ก็คือคลาสเรียนภาษาอังกฤษสำหรับเด็กอีกด้วยครับ ซึ่งการเรียนของเด็กๆ ก็จะเป็นการออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อเน้นให้เด็กๆ ได้พัฒนาทักษะการฟังการพูดโดยเฉพาะเลยทีเดียว เรียนรู้ผ่านการฝึกโต้ตอบจริงกับคุณครูแบบตัวต่อตัว ไม่ต้องท่องจำ เด็กๆ สามารถจะพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจ พูดถูกหลักแกรมมากล้าสื่อสารกับชาวต่างชาติ โดยมีการใช้ tools หรือเครื่องมือต่างๆ ที่ออกแบบมาเป็นอย่างดีสำหรับเด็ก เช่น สติกเกอร์ หรือกระดานไวท์บอร์ดทำให้เด็กๆ สามารถจะสื่อสารกับคุณครูได้อย่างไม่เคอะเขิน ซึ่ง Globish Kids รับเด็กตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบขึ้นไปครับ เพราะถือว่าเด็กอายุเท่านี้จะมีสมาธิในการเรียนรู้ที่พร้อมแล้วทำให้ผู้ปกครองคุ้มค่าที่จะส่งเด็กมาเรียนภาษาได้ กลับมาเรื่องของวัยเรา คุณผู้ชมครับ Globish เนี่ยมีพื้นฐานการสร้างหลักสูตรการเรียนออนไลน์นี้ เพื่อคนทำงานนี่แหละครับ วัยพวกเราที่ไม่ค่อยว่าง และอยากจะมีอิสระมากกว่ากับการเลือกได้เอง จะเอาคลาสกี่โมงตามเวลา อันนี้ผมว่ามัน work นะครับ เป็นการเรียนออนไลน์ที่เหมาะกับยุคสมัยที่เรามีอินเทอร์เน็ตที่ไวมากพอแล้วเข้าถึงมันได้ แล้วก็ยังเสริมความรู้เพิ่มจากสิ่งที่เรียกว่า Globish Plus ได้ด้วยนะครับ Globish Plus นี่ก็ช่วยทำให้เราเปิดโลกที่ใหญ่ขึ้นนะไปเจอกับคนชาติอื่นด้วยที่เข้ามาอยู่ในคลาสร่วมกับเรา ถือว่าเป็นเรื่องดี จริงๆ การเรียนภาษาอังกฤษก็มีหลายหลักสูตรนะในโลกนี้นะครับ หลาย ๆ วิธีก็มีกระบวนการแตกต่างกันไป แต่ Globish work มากสำหรับผม และผมก็มั่นใจว่ามันจะ work สำหรับคุณด้วยครับ สุดท้ายครับ แม้คลิปนี้จะเป็นการบันทึกประสบการณ์การเรียนภาษาอังกฤษของผม แต่เพื่อผมจะสะท้อนเรื่องนี้ไปสู่คุณได้ง่าย ๆ ด้วย รีวิวที่ดีต้องมี ราคาของค่าเรียนในคอร์ส Globish วางราคาไว้สำหรับวัยผู้ใหญ่เริ่มต้นที่ สามหมื่นหกพัน บาท แต่แต่สามหมื่นหกพัน ถ้วน แต่ถ้าเป็นเด็กๆครับ เริ่มต้นที่ สอง หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ทั้งนี้ทั้งนั้น คอร์สแต่ละคอร์สจะมีระยะเวลาเรียนนะครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ หก เดือน และถ้าเป็นเด็ก สี่ เดือน เนื่องจากสมองเด็กไปได้ไวกว่า ทั้งหมดนี้นะครับ สามารถจะเลือกประสบการณ์การเรียนตั้งแต่ จี หนึ่ง จนถึง จี หก ซึ่งไม่ต้องไปเริ่มต้นจาก หนึ่ง ก็ได้ อย่างผมพอมีประสบการณ์ในการสัมภาษณ์เสร็จแล้ว เขามอบให้ที่ จี ห้า เลย เพื่อให้ผมไปได้ไวกว่า ทั้งหมดนี้คุณเลือกได้ตามเวลาอิสระของคุณผ่านเว็บไซต์นี้ครับ globish dot co dot th นะครับแหมนึกแล้วก็เข้าเว็บเพื่อที่จะจองเวลากับโค้ชสุดโปรดโค้ชฟาฮิมดีกว่า วันนี้เขาว่าง ห้าโมงครึ่งอ้าวสมัครรวดเลยโค้ชฟาฮิม I really miss you.